สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ อัปเดตข่าวฟุตบอลในยุโรป ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง วิกเตอร์ โอซิมเฮนกำลังทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้ โดยทำไปแล้ว สิบห้า ประตูกับ สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบห้า นัดรวมทุกรายการให้กับนาโปลี จนทำให้ทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจคว้าตัวมาเสริมทัพ แต่ล่าสุด เคอร์ริเอเล่เดโลสปอร์ตรายงานว่าทั้งผีแดงและปืนใหญ่อาจจะต้องถอยดีกว่า หลังจากโดนนาโปลีโกงค่าตัวของโอซิมเฮนขึ้นไปถึง แปดสิบสาม ล้านปอนด์ เดเล่ อัลลี่เพิ่งย้ายมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์มาอยู่กับเอเวอร์ตันแบบไม่มีค่าตัวเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา แต่กลายเป็นว่าเขาไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริง ภายใต้การคุมทัพของแฟรงค์แลมพาร์ดและยังไม่มีโอกาสได้ลงสนามในฐานะตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกแม้แต่นัดเดียว ซึ่งล่าสุดเดอะมิเรอร์รายงานว่าอัลลี่อาจตัดสินใจแยกทางกับเอเวอร์ตันถ้าหากทอฟฟี่สีน้ำเงินตกชั้นไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้า สำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่าแพทริกแบมฟอร์ดกองหน้าของลีดยูไนเต็ดซอแวลต้องพักการแข่งขันตลอดทั้งฤดูกาลนี้หลังจากมีอาการบาดเจ็บเอ็นข้อเท้าฉีกขาด ซึ่งแพทย์ออกมาเปิดเผยว่าแบมฟอร์ดต้องใช้เวลาพักอย่างน้อย หก สัปดาห์ ซึ่งอาจทำให้เขาไม่สามารถลงเล่นให้กับทีมได้อีกในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ มุนโดเดปอร์ติโวรายงานว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์กลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้าเมมฟิสเดอปายไปร่วมทีม โดยในรายงานระบุว่าไก่เดือยทองพร้อมยื่นข้อเสนอไปให้ทางบาร์ซ่าพิจารณา แต่แหล่งข่าวของมุนโดเดปอร์ติโวเผยว่าเจ้าบุญทุ่มอาจจะยังรอข้อเสนอจากทีมอื่นเช่นกัน และไม่รีบร้อนในการตัดสินใจ เพราะยังต้องหารือกับชาบีเอนันเดสอีกครั้ง ซันเดย์โพสต์รายงานว่าเรอัลมาดริดพร้อมทุ่มเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวคีแรนเทียนี่แบ็กซ้ายของอาร์เซนอลมาเสริมทัพในฤดูกาลหน้า โดยในรายงานระบุว่าเรอัลมาดริดกำลังมองหาแบ็กซ้ายฝีเท้าดีคนใหม่เพื่อเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของมาเชโลที่ใกล้ปลดระวางเต็มที ซึ่งชื่อของเทียนี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่โลสบังโกสกำลังหมายตาอยู่ในตอนนี้ ลาซิโอตกเป็นข่าวว่าพร้อมที่จะขายเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชในราคา แปดสิบ ล้านยูโร และด้วยสัญญาของนักเตะที่กำลังจะหมดในปี สองพันยี่สิบสี่ ทำให้จะเป็นซัมเมอร์สุดท้ายที่ลาซิโอยังขายมิลินโควิชซาวิชแบบฟันค่าตัวแพงๆได้ โดยได้รับความสนใจจาก เปแอสเช แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อินเตอร์มิลาน และยูเวนตุส ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ถ้าหากชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ